สวัสดีครับ
ขอดังๆขอดังๆใครรักโทมัสก้องพูดออกมา ขอเสียงให้กับโทมัส ดังๆให้ก้องได้ไหม หล่อมากชอบมากจังหวะที่แบบกระโดดขึ้นมาแล้วแบบโอ้ยแม่ควงแขน
อ๋อ จะเข้าบล็อกไม่ทัน
<laughs> คือความจริงแล้วคือเออต้องขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับ
เออแต่แต่พี่เขาแบบเล่นเล่นอยู่ไงเออเขาโปรยเสน่ห์เขาโปรยเสน่ห์อยู่
ใช่ครับ ใช่ อยากแบบอยากเล่นกับพี่ๆแฟนคลับทุกคนเลยครับวันนี้
แล้วน้องแล้วน้องอยากเล่นกับพี่ๆไหม
ก็จนลืมเข้า blocking เพิ่งนึกออกตอนที่แบบเฮ้ยจะเข้า hook แล้วจะเข้า
ดีนะยังมีการเอ่อเตรียมการเตือนการเมื่อสักครู่นี้เป็น moment ที่ดีมากที่เราจะเอาไปเล่นกับกิจกรรมพัดของเราเมื่อสักครู่นี้ใครแบบว่าถ่ายไว้ทันอย่าลืมติดแฮชแท็ก keyword และพิมพ์ความประทับใจของวันนี้มาข้อความไหนที่เรารู้สึกว่ามันโดนใจที่สุดตอนนี้หลังบ้านกำลังทำงานบอกเลยว่าข้อความไหนโดนใจที่สุดตรงใจที่สุดมีสิทธิ์ลุ้นนะคะที่จะได้พัดพร้อมลายเซ็นจากกิจกรรมนี้จากกี่หมื่นฟ้า เอาไว้แบบพัดให้มันหายร้อน
อ่า
พอ อี พี นี้
ไม่ spoil
อุ้ย พอ อี พี นี้เราจะไปกินชาบูหรือเปล่า
อื
อ่า
ม
เราเลยต้องเอาพัดไปแบบในชาบูป่ะลูก
เดี๋ยวมันร้อน
อ่ะเดี๋ยวมันร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืมอ่ะ say hi ทักทาย welcome ทุกคนอย่างเป็นทางการก่อนเดี๋ยวขออนุญาตมอบเวทีตรงนี้ให้แป๊บหนึ่งสำหรับโทมัสก้องเชิญครับ
สวัสดีครับ โทมัสก้องครับ พูดดักไว้ก่อนเลย
สวัสดีครับ
เล่นลูกเล่นเลยเล่นเลยเป็นแม่เป็นเราเล่นหรอปะ เราเล่นแล้วเอาลูกเอามาเร็วเร็วเร็วเลย
ทำไม
เอ๊ะนะเอา
แนะนำ
สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ โทมัสครับ
โทมัสโทมัสเอออ่ะกล้องกล้องเลยกล้องเลยเล่นเลย
สวัสดีครับก้องครับแต่วันนี้ก้องไม่ได้มาคนเดียวนะครับวันนี้มากับก้องโทมัสครับ
เลยสวนเลยสวนเลยสวนสวนเลยแต่ว่าก็จะมีคนแอนตี้ฉันว่าอย่าสวนอย่าสวนอย่างนี้เลยนะฮะแต่ว่าด้วยความสนุกสนานเรามอบความสนุกสนานนี้ให้กับแฟนๆทุกคนอย่าลืมเล่นแฮชแท็กแล้วก็อย่าลืมเล่น keyword ของเรานอกจากตรงนี้แล้วนอกจากตรงนี้แล้วยังไม่หมดเท่านี้เมื่อกี้บอกว่าไม่ได้มาแค่คนเดียว เรายังมีเพื่อนมาด้วย
วันนี้เรามากันแก๊งใหญ่เลยครับ
อ่าเรียนเชิญเข้ามากันเลยไหม
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตมอบเวทีตรงนี้นะคะเสียงปรบมือต้องมาแล้วขออนุญาตกับโอ้โห เซฟ พี่ป๋อพี่ตีตีและน้องแพทริก ดังกว่านี้ดังกว่านี้ ดีมาก พวกคุณเก่งมาก น้องยังเดินมาไม่สุดดังอีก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  โอ้โห อ่ะหนุ่มๆ ใครหล่อบ้างอ่ะเรียกไม่ถูกเลยนะฮะอ่าอ่าอ่าแบบคนไหนหล่อก็คือกรีดออกมานะคนไหนหล่ออ่ะโทมัสหล่อไหม ก้องล่ะ โอ้โห เซฟ พี่บอ พี่ตีตี น้องแพทเจ หล่อมากตายแล้ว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 นึกว่ามาฉันมางานเดบิวต์บอยแบนด์หรือเปล่าเนี่ยหรืออะไรขนาดนี้หล่อไหมคะ และคิดว่า อี พี สองที่เราจะดูคิดว่าจะเลิศไหมคะ จะเลิศไม่เลิศต้องมาคุยกันทีละคนเดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวกันก่อนพร้อมกับแนะนำตัวเป็นตัวเองและเล่นบทเป็นใครขอเป็น character อ่าสวิตนะเป็นตัวเองสวัสดีครับผมเล่นเป็นคนนี้เป็นเป็นตัวละครยากไหมยากไหม ไม่ยากนะครูก้าดูอยู่ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
อูก่อนเลยใช่ไหมครับ
อืมเอาเลยลูก
สวัสดีครับอูครับ รับบทเป็นเลียวครับ
สวีทนางสวีทได้เป็นตอนแรกเป็นอู๋แล้วอยู่ดีเป็นเลียวเป็นพี่เลียวเลยอ่ะ อย่ายอมอย่ายอมอย่ายอมเซฟมา
สวัสดีครับเซฟครับ รับบทเป็นเฮียครับ
โทมัสโทมัสโทมัสอยากเล่นไหมโทมัสอยากเล่นไหม
เฮ้ยยังยังไม่แนะนำเลย
กำลังจะกำลัง
เอากำลังจะกำลังจะ
สวัสดีครับ โทมัสครับ รับบทเป็นพี่หมื่นฟ้าครับ
ว้าวฮอตมากฮอตมากพี่มันฟ้าฮอตมากมาลูกมา
สวัสดีครับก้องครับ รับบทเป็นที่รักครับ
อย่ายอมแพ้
สวัสดีครับป๋อครับรับบทเป็นพันลีครับ
ป๋อ พี่ป๋อหล่อมากอ่ะพี่ตีตี
สวัสดีครับตี๋ตี๋ครับ รับบทเป็นใกล้ใจครับ
สุดท้ายน้องเล็กน้องเล็กเชิญครับ
สวัสดีครับแพทครับ รับบทเป็นไทป์ครับ
นักแสดงทุกๆท่านนะคะกับคำถามนี้กันก่อนเลยว่าหลังจากกี่หมื่นฟ้าเนี่ยของเรา อี พี แรก on air ไปที่เรียกได้ว่าเป็นตอนพิเศษเนาะ อี พี แรกที่เราแบบปล่อยกันไปเชื่อว่า feedback คงจะมาถึงแต่ละคนอย่างแบบล้นอะเริ่มที่เราก่อนก็ได้ครับ
ครับก็เป็นตอนที่ได้ดูไป
เออได้ดูพี่อู๋แบบมี feedback อะไรกลับมาบ้าง
ก็รู้สึกว่าหลาย ๆ คนก็บอกว่าเป็นแบบอีกหนึ่งรสชาติหนึ่งที่หาไม่ได้จากตอนหลักใช่
ครับ อืม
ก็จะบอกว่าเป็นอะไรที่ ฮอป
ฮะอืม คลินิกทันตกรรมใกล้ฉันอ่า
ใช่ ก็เพราะว่าในตอนหลังอาจจะไม่ค่อยได้เห็นมุมนี้กัน
ครับ
ใช่ครับก็ประมาณนี้
อ่าประมาณ
ครับผม
ครับผม
อ่าก็เป็น อืมเรียกว่าไงครับ รู้สึกว่าได้เล่นกับพี่ๆรุ่นพี่มากขึ้น
ครับ
คือรู้สึกว่าคิดถึงบรรยากาศเก่าๆครับเวลาได้กลับมานั่งดูอืมแต่ว่าอันนี้ก็จะต่างจากภาคปกติครับเพราะว่า
อืม ใช่
รู้สึกว่ามันแบบมีการพัฒนามากขึ้น
อ่าใช่นั่นคือ feedback ที่เราได้รับ แค่ feedback ที่ได้รับจากเด็กมันอ้อนนะเนาะ
ครับก็ feedback ก็กระแสตอบรับดี
ครับผม
แล้วก็สนุกมากเหมือนที่บอกเลยคิดถึงบรรยากาศเดิมๆใช่
อืม อ่า
ครับอย่างแรกเลยคือรู้สึกดีใจมากๆครับแล้วก็รู้สึกแบบภาพเก่าๆมันกลับมาตอนเหมือนกับตอนถ่ายกี่หมื่นฟ้า original เลยครับ
อืม อ่า
ก็รู้สึกว่ามีอะไรใหม่ๆให้เราแบบได้ทำแล้วก็ยังคงความคิดถึงตอนที่ออกกองอยู่ครับ
อืม อืมเรียกว่ามี
อืม
อืม
ก็ก็ตลอดครับก็ตลอด
ตลอด
กับน้องชายน้องชาย
อ่ะเอาเซ่เธอว่ายังไงอะไรจะบอกกันไหมก่อนที่โอเค
ขอคุยกับ พี่ๆแป๊บหนึ่งแล้วกันว่าคิดว่าผมไม่รู้เหรอ
ยังไง คิดว่า
ดูอยู่นะดูอยู่
ผม เอ อ
ครับก็ดีใจครับแล้วแบบดีใจที่แบบทุกคนแบบคิดถึงกี่หมื่นฟ้าเพราะว่าหลังจากจบภาคปกติไปแล้วตอนนี้ก็คือภาคพิเศษครับ
ครับ อืม ครับ อืม
ก็คือแบบทุกคนดูโตขึ้น
อืม
ทุกคนหน้าผมเป๊ะมาก
อ่า
เพราะว่าวิ่งจากอีเวนต์มาถ่าย
<laughs>
แวะเข้ามาที่กองแบบว่าบางบางครั้งแบบบางคนเข้ามาแบบซีนสองซีน
คือหน้าเป๊ะ
ก็คือแบบว่ามาจากอีเวนต์แล้วคือหน้าเป๊ะเลย
อ่า
ครับก็คิดถึงบรรยากาศในกองเหมือนกันแล้วก็ดีใจที่แบบได้เล่นกับพี่ชายด้วยไง
พี่ชายชอบการที่อู๋ยืนตรงนี้แล้วอู๋แล้ว <laughs> ชอบการ react อู๋มาก <laughs> เออเนาะพี่ชายกับน้องชายงั้นเดี๋ยวจะถามทีละคนก่อนที่เราจะเข้านี่คือ part แบบใกล้ๆที่เราจะได้ดูแล้วคำถามต่อไปพี่อยากเห็นอาการของแต่ละคนขอดู action ของพี่ชายน้องชาย and brother ต่างๆตรงนี้ทั้งหมดพี่อยากเห็น action ว่าถ้าสมมติว่าวันนี้ที่เราดู อี พี สองพร้อมกันแต่ละคนจะ action ยังไงเหมือนเป็นการ spoil เนาะว่าแฟนๆข้างล่างเนี่ยจะแบบเฮ้ยจะเป็นไงจะแบบจะ hop จะกรีดจะกระโดดกอดจะกระโดดขี่หลังจะบิดเพื่อนลอง action ให้ดูหน่อยเอาทีละคนแล้วกันทีละคนแล้วกันอ่ะขออนุญาตเริ่มจากฝั่งโน้นแพทจิพอไหมลูกสามสองหนึ่ง อี พี นี้ถ้าดูเสร็จจะเป็นแบบนี้ค่ะว้ายทำค้างไว้หน่อยทำค้างไว้หน่อยค่ะพี่สาวขอได้ถ่ายรูปหน่อยค่ะพี่สาวเอออย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอ่าอ่าอ่าอ่ะฝั่งนี้ต่อบ้างอ่ะฝั่งนี้จะได้สลับกันไปมาอ่ะพี่โอ ถ้าดู อี พี นี้เราจะ react แบบไหน แฟนๆ จะได้ react แบบไหน ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไป ขอใหม่ขอใหม่สาม สอง หนึ่ง ไป เฮ้ย คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ฮอปฮอปฮอป
อ๋อฮอปอ๋อพี่สาวฮอปตอนแรกก็นึกว่าขนมจีบอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้เอออยากทำต่อเลยไหมครับ เห็นเห็นเห็นตัวอย่างของพี่หรือยัง
อ่า
เห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้วแต่ว่าจริงๆเซฟต้องมีตัวช่วยด้วย
ทำไมครับพี่เซฟ
ถ้าเซฟเดินก้าวอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่ะพี่อู๋มาแล้วถ้ามัน
อู้
ดูแล้วมันจะฮอปอย่างนี้
ครับอ้าอ๋ออ๋อเพราะเรานั่งกับเพื่อนเราไม่นั่งคนเดียวใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวทำใหม่นะทำใหม่นะเออทำใหม่นะอ่ะถ้าพร้อมแล้วถ้าดู อี พี นี้ระหว่างดูเราจะ react แบบนี้ไป <laughs> ขอบคุณค่ะ มา เราเราสองสองคนนั้นแบบ พี่บอกกับแบบว่าพี่ตีแบบเออจะต้องเป็นคู่ไหมหรือว่าเดี่ยวเดี่ยวกันไหมเดี่ยวก่อนแล้วกันเนาะเดี่ยวกันเนาะ
นะครับได้
ดูแบบเดี่ยวหรืออยากดูแบบคู่ เดี่ยวก่อนก็ได้อ่ะเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวอ่ะอ่ะโอเคก้าวขึ้นมาค่ะพี่หมออ้าวอันนี้คืออะไร
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คืออะไร
ฟิน
ฟินเอาใหม่สามสองหนึ่งอ่าพี่หมอล่ะพี่หมอล่ะสามสองหนึ่งโอ้ยลูกฉันแต่ละคน
อ๋อ
สุดท้าย ทุกคนคะ
โทมัสก้อง
เราค่ะเฮ้ยเฮ้ยเราล็อกเป้าขนาดนั้นเลยเหรอ คือถามจะถามว่าเดี่ยวหรือคู่ ได้ยินไหมคะโทมัสก้องเลยเหรอคะ งั้นดูแบบคู่ก็ได้ค่ะ เออ โทมัสก้องเชิญข้างหน้าหน่อย อุ้ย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 ไม่ได้เตรียมนะจ๊ะ นี่ไม่มีการเตรียมนะจ๊ะ
ครูไม่ได้เตรียม
<laughs> ก็ก็เห็นไหมจ๊ะเมื่อกี้ใคร
แต่
replay อยู่ดีๆก็ตะโกนเลยโทมัสก้องคืออะไร เออว้ายเธอพร้อมนะ ขอบคุณมากๆโรงหนังแห่งนี้ที่จดจ่อไปที่คู่นี้ และนี่จะเป็นซีนประวัติศาสตร์ ถ้าพี่ดู อี พี นี้ระหว่างดูแฟนๆ จะ react แบบนี้ สาม สอง หนึ่ง ไป หุยหุยอะไรอ่ะเราเหล่าพี่สาวคือคิดในใจ กูต้องทำจริงป่ะ แล้วก็สะกิดเพื่อนด้านข้าง เธอหันหลังให้กันหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ และนี่นะคะเป็น react ของเราอย่างแน่นอนที่จะฟินจะฮอปจะสนุกสนานไปด้วยกันจากเจ็ดนักแสดงของเราจากกี่หมื่นฟ้าขอเสียงปรบมือ อ สุดท้ายค่ะ ขอให้นะคะ พี่โทมัสกับพี่ก้องบอกหน่อย spoil หน่อยว่าวันนี้จะได้เห็นอะไรบ้างใน อี พี นี้เชิญครับ
ครับผมวันนี้นะครับก็จะได้เห็นซีนชาบูที่แสนจะสนุกเหลือเกิน
ว้าว
และ
และอะไรครับ
มีนักแสดงรับเชิญจากค่ายดูมันดิมาด้วยครับผม
และวันนี้เขาอยู่กับเราแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเจมส์และริวจีนดังกว่านี้โนขอเสียงปรบมือให้กับเจมส์ค่ะ ดังๆให้กับริวจีนดังกว่านี้ได้ไหมดังกว่านี้ได้ไหมนะคะทักทายแล้วก็ say hello กันสักนิดหนึ่งเป็นใครรับบทอะไรนะคะขอแบบว่าเป็นใครเป็นตัวเองและรับบทอะไรเป็นตัวละครให้พี่ดูหน่อย ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ เจมส์ครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมเจมส์เองนะครับ
อุ๊ยรับบทเป็นใครครับ
รับบทเป็นโน่ครับ
โอ้ยอ่ะต่อมาค่ะริวจีนครับ
สวัสดีครับ rryjinnn นะครับ
มาริวจินรับบทเป็นใครลูก
รับ รับบทเป็นอิงนะครับ
อิงครับเนี่ยเหรอโทโทมัสก็อ่ะถามพี่ก้องเลยแล้วกันเนี่ยเหรอ spoil ที่เราจะมาบอก นี่เหรอคือแบบเซอร์ไพรส์ของเรา
แต่ว่าทุกคนน่าจะเห็นไปแล้ว
อ่าแล้วมันมีอะไรอีกไหมล่ะที่เราอยากจะฝากก่อนที่เราจะไปดูให้พี่ก้องเป็นคนฝากแล้วกันอ่า
หมายถึงว่า spoil อี พี นี้ใช่ไหมครับ
นิดหน่อยแบบเตรียมตัวยังไงดีเดี๋ยวเราจะไปดูกันอืม
อืม
อืม
อี พี นี้จะมีคนหึงที่รักครับผม
แรงมากหึงแรงไหม
ค่อนข้างที่จะแรงอยู่
ระหว่างน้ำต้มชาบูกับความหึงของคนนั้นอะไรมันเดือดกว่ากัน
น้ำต้มชาบูนี่สู้ไม่ได้เลย
ว้าวงั้นเราจะไปดูซีรีส์เรื่องนี้พร้อมกับนักแสดงของเราขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทั้งเก้าท่านค่ะจากซีรีส์เรื่องนี้นะคะกี่หมื่นฟ้า Your Sky of Us อี พี สองเชิญค่ะเสียงดังๆดังๆเดี๋ยวเชิญตามพี่ๆทีมงานเลยนะเดี๋ยวพี่สตาฟพาไปนะคะระหว่างนี้ค่ะแฟนๆค่ะขอความร่วมมือนะคะเดี๋ยวน้องๆจะไปนั่งประจำที่เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกๆท่านมารู้จักกฎกติกาของวันนี้ก่อนค่ะขอความร่วมมือทุกๆท่านนะคะห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายภาพวิดีโอตลอดการดูซีรีส์นะเฉพาะการดูซีรีส์คุณคือคนที่พิเศษที่สุดคุณคือคนที่พิเศษที่สุดอ่ะเดี๋ยวเราจะมีลำดับในการเดินนะคะเดินตามลำดับเลยนะครับนี่ครับอ่า นะฮะไม่ถ่ายภาพไม่ถ่ายวิดีโอนะคะไม่ถ่ายภาพไม่ถ่ายวิดีโอนะคะรวมถึงเราเป็นกลุ่มแรกที่จะได้ดู พร้อมๆกับนักแสดงทั้งเก้าท่านทั้งเก้าท่านนี้จะดูไปพร้อมๆกับเราเราจะ react ให้ใหญ่ที่สุดน้องดูน้องทำ react ให้เราดูแล้วเธอต้องทำให้ได้อ่ะอ่ะดังดังหน่อยอ่ะดังหน่อยอ่ะขอเสียงขอเสียง โอ้โห นี่มีคนเขียนป้ายด้วยทำหูแมวจะให้บ้าน <laughs> ทำหูแมวโอนบ้านให้อย่างนี้นะคะเออสนุกสนานกันอย่างแน่นอนอย่างที่บอกไปวันนี้แฮชแท็กของเราค่ะกี่หมื่นฟ้าภาคพิเศษ อี พี สอง และแฮชแท็กของเรานะคะวันนี้เล่นกันแล้วนะคะกี่หมื่นฟ้าภาคพิเศษ อี พี สอง รวมถึง keyword ของเราก็ยังสามารถที่จะเล่นกันได้นะคะ